ในระยะเริ่มต้นวิทยาลัยเทคโนโลยีอิบนูเอาฟตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่ 2 ตำบลควนสตอ อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล ซึ่งเป็นเขตชุมชนที่มีคมนาคมสะดวกสบาย และสิ่งแวดล้อม และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักศึกษา ได้มีนักศึกษาจากประเทศไทย กัมพูชา ลาว และจีน เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนในจังหวัดสตูลและจังหวัดใกล้เคียงที่ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิมและทั่วไปได้มีโอกาสเข้าศึกษาต่อระดับอาชีวศึกษามากขึ้น อันจะส่งผลต่อการประกอบอาชีพ พัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และคุณภาพชีวิตของประชากร ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของท้องถิ่นในการจัดการศึกษาตามแนวทาง มีการกำหนดในพรบการศึกษาแห่งชาติ 2542 ช่วยส่งเสริมความมั่นคงของชาติและสร้างความเป็นเอกภาพในสังคมโดยการเชื่อมโยงศาสนากับอาชีพเข้าสู่วิถีอิสลาม วิทยาลัยเทคโนโลยีอิบนูเอาฟเป็นสถานศึกษาที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีคุณธรรมตามหลักการอิสลามสู่มาตรฐานวิชาชีพและเป็นที่ยอมรับของชุมชน พัฒนานวัตกรรมสู่สังคมก้าวล้ำเทคโนโลยีมุ่งสู่สถาบันการอาชีวศึกษามาตรฐานสากล
ibnutec نحب بعضنا بعضا موافقا لقوله عز وجل إنما المؤمنون إخوة.
พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรมนำความรู้ สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขบนพื้นฐานหลักการอิสลาม
ບ່ອນນີ້ເປັນສະຖານທີ່ທີ່ໂອບຫຸ້ມໄປດ້ວຍທຳມະຊາດທີ່ອຸດົມສົມບູນ ແລະ ພູເຂົາຫຼາກຫຼາຍ.
Di sini kami dapat berpakaian menurut Islam.
ទីនេះពួកយើងបានរៀនភាសាបរទេសដូចជាភាសាថៃ ភាសាអារ៉ាប់ ភាសាអង់គ្លេស។
Lebih ni ngak bai trai thao cưn សង្គមកាន់តែច្បាស់และการស្នឹងខែថ្ងៃហៅទូលំទូលាយ។
ส่งเสริมและสนับสนุนความร่วมมือในการจัดอาชีวศึกษาและฝึกอบรมวิชาชีพในสถาบันการศึกษาปอเนาะ โรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และองค์กรอื่นๆ
Here, we meet and learn with good teachers.
Hey little fish in the bottom of the ocean, moving along in a really cool motion. Did you ever wonder where you came from? Who is the Lord of all creation? The little fish said, that's my Lord. The little fish said, that's my Lord. The little fish said, that's my Lord, Allah the creator of us all. Hey little bird, so way up high, light up the sky with your colored design. Tell me who made you and I, me to walk and you to fly. The little bird said, that's my Lord. The little bird said, that's my Lord. The little bird said, that's my Lord, Allah the creator.